สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้จะพา fc มาดูเหรียญ ที่ ส่งมาจาก เขตพระรามสองฮะก็บางมดนะเนาะบางมดพระรามสองเรียกอะไรกันดี <laughs> วันนี้จะเปิดกันสองกล่องนะท่านผู้ชมฮะเนาะแล้วมาดูพร้อมๆกันนะว่าในกล่องมีเหรียญอะไรกันบ้างนะ กล่องนี้มาจาก เขตพระรามสองแต่รู้สึกกล่องนี้จะไม่บอกนะฮะอ่ะคุณรัชดาพรอ่ะเดี๋ยวก็ดูทีละกล่องดีกว่าเนาะดูกล่องแรกกันก่อนท่านผู้ชมว่าว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างอ่ะ ก็สังเกต เอานะฮะปอปาเปิดออกมาก็สังเกตเอาว่ามีเหรียญอะไรที่ปอปารับซื้อเป็นทางการหรือว่าไม่เป็นทางการปอปาจะย้ำจะพูดสม่ำเสมอนะฮะนะบางทีถ้าเราไม่บอกไม่พูดนะฮะเดี๋ยว fc จะหลงว่าปอปานั้นรับซื้อหมดอะไรประมาณนั้นก็จะเข้าใจผิดกัน โอเคเนาะเดี๋ยวลองดูซิเหรียญอะไรอยู่ในกล่องเอาอันนี้เป็นใบเซอร์ลูกค้าหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้ฮะอ่ะนี่ดูซิว่าเหรียญที่มาจาก พระรามสองนั้น เป็นเหรียญที่ช่องปอปารับซื้อกันอยู่ไหมรับซื้อกันอยู่หรือเปล่าอ่ะเนาะ อืมมีเหรียญเด็ดๆไหมเอ่ยเนี่ย
มีสี่หนึ่ง
หืม
สี่สิบบาทที่ระลึก
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวปอปาเปิดกล่องนี่รู้สึกว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะท่านผู้ชมนะ
ห้าบาทระลึก
รู้สึกว่าภาพจะไม่คมชัดนะฮะท่านผู้ชมอ่าเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะเนี่ยเป็นเหรียญหายากอันดับที่สองอ่ะลูกค้าพระรามสองส่งมาจะมีอยู่สองเหรียญเนาะ รู้สึกว่าจะมีอยู่อ้าวนี่ปีสี่สิบนะไม่ใช่นะ นี่เป็นปีสี่สิบเหรียญหนึ่งสี่หนึ่งกี่เหรียญครับ
ค่ะแล้วก็สี่หนึ่งเหรียญหนึ่ง
อ่าโอเคงั้นใช่นะฮะอ่ะ โอเคนะหนึ่งรายการ แล้วนี้ก็เป็น คือส่งมาอ่าอย่างอย่างละเล็กละน้อยท่านผู้ชมฮะอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกวาระย่อยๆนะ
ค่ะ
ที่มีทั้งหมดหกสิบเอ็ดวาระใครมีก็ลองลองติดต่อช่องประปาดูนะสำหรับสิบบาทสองสี่ที่ระลึก โอเคเนาะ อ่ะสองรายการละ เดี๋ยวเลือกเลือกรายการเด็ดๆก่อนเนาะท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญนะอ่ะเหรียญสตางค์รัชกาลที่แปดนะฮะก็จะมีที่ผลิตออกมาทั้งหมดในในของยุคสมัยพระหลวงรัชกาลที่แปดก็มีห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์นะเดี๋ยวจะมีทั้งรูปแบบพระเศียรโตพระเศียรเล็กเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะอ่ะอันนี้ ใครมีแบบนี้ส่งได้นะฮะนะถ้า ให้ให้ให้ fc ตรวจดูก่อนนะฮะ ท่านผู้ชมว่าให้แอดมินตรวจดูก่อนนะฮะเพราะว่าเหรียญประเภทเนี้ยเราเราทำทำกฎไว้เรียบร้อยแล้วว่านะเหรียญแบบไหนประมาณไหนลูกค้า
อันนี้ขอบบิน
ส่งมาอ่านี้รู้สึกขอบจะ
แต่ลูกค้าเขาให้ตรวจยอมให้ตรวจต่อค่ะส่งมาให้ตรวจไปเลย
ใช่ไหมฮะอ่าใช่ไหมฮะเพราะว่าไม่ได้ส่งภาพมาก่อนท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเหรียญไม่ไม่ถือว่าเหรียญราคาสูงเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคราวหลังก็ให้ลูกค้าส่งรูปมาก่อนนะอย่าเพิ่งส่งเหรียญมานะอืม โอเคฮะมีเหรียญได้เอ่ย
ก็มีสองบาทกาญจนาด้วยนะอืม
อืมเนี่ยท่านผู้ชมฮะใครมีเหรียญสองบาทกาญจนานะฮะ โอเคเนาะใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายช่องปอปาได้นะฮะ อ่ะเรื่องราคาไปถามน้องแอดมินเอาตรงนี้แค่รู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรเป็นหลักๆก่อนก็พอเนาะอ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญห้าเหรียญที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นห้าบาท หลายๆวาระแล้วก็สิบบาทยี่สิบบาทที่ระลึกเนี่ยนะอ่ะก็ส่งมาได้นะฮะส่งให้น้องแอดมินเขาตรวจสอบพูดคุยกับน้องแอดมินเรียบร้อยแล้วก่อนอันนี้ก็เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกนะสองบาทที่ระลึก อ่ะแบบเนี้ยส่งกันมาได้นะฮะ สองบาทที่ระลึกนี่ยังไม่ทันมีวาระเด็ดๆให้ปอปาได้ทำนะท่านผู้ชมนะ นะไม่มีราคาสูงเกินหน้าเหรียญไม่กี่บาททุกวาระและปัจจุบันวันนี้นะฮะอันนี้บอกผ่านตรงนี้ก่อนเนาะหลายคนไม่ค่อยจะมีเหรียญที่ระลึกครับพอได้เหรียญหนึ่งก็เข้าใจว่าตัวเองจะถือเหรียญราคาหลัก แปดร้อย แปดพันอะไรประมาณนี้ที่จริงช่องปอปายังไม่รับซื้อ ราคาสูงนะฮะเหรียญหนึ่งก็ประมาณหกบาทเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะ โอเคไหมโอเคไหม เนาะ อ่าประมาณนั้นอันนี้เป็น
ห้าบาทหงค่ะ
ห้าบาทเรือหงส์ฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะใครที่มีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดเนี่ยปอปายังรับซื้ออยู่นะฮะ โอเคนะฮะอ่าเหรียญที่รับซื้ออันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะท่านผู้ชม
ย่อยๆค่ะที่ขอขอติดมา
นะ ที่ลูกค้าขอติดมานะฮะอืมเนี่ยอ่ะก็ประมาณเนี้ย เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะท่านผู้ชมนะเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินโอเคเนาะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวไอ้อ่าเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงปอปาจะฝากบอกตรงนี้เลยนะฮะว่า ปัจจุบันวันเนี้ย ไหลเข้าช่องปอปาเยอะมากทั้งๆที่ไม่ได้เป็นเหรียญเป็นหลักแต่ทุกคนมีไงฮะก็จะลำบากช่องปอปานิดนึง ปอปาคิดว่า เดี๋ยวเรื่องราคานะฮะ ปอปาจะพูดสั่งน้องแอดมินไว้ถ้าหากอยากติดมานะฮะนะเพื่อได้ค่าจัดส่งนะฮะ เพราะว่าราคาตอนนี้ขายออกสามบาทก็กระทั่งยากแล้วท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวยังไงซื้อหรือไม่ซื้อรับหรือไม่รับณปัจจุบันวันนี้ก็ไปคุยกับน้องแอดมินเอานะเพราะว่าเหรียญในบางครั้งไม่ใช่ติดมาธรรมดานะฮะนะเหรียญเหรียญหลักมาไม่เยอะแต่ว่าเหรียญเนี่ยเหรียญไม่ได้มาเยอะมากท่านผู้ชมนะก็ปอปาซื้อของมาขายไปถ้าเกิดอะไรที่นักสะสมต่อจากช่องปอปาเขาไม่รับ เดี๋ยวยังไงหลังจากคลิปนี้คลิปล่าสุดนะฮะ น้องเขาจะรับช่วยหรือไม่รับช่วยขึ้นอยู่กับเหรียญหลักของท่านมามากพอใช้ปอปาได้ได้ไปกบเกลื่อน เอากำไรไปซื้อเหรียญนี้ของท่านหรือเปล่านะอันนี้ชัดเจนจากปอปานะฮะเพราะปอปาไม่ได้ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการมาตั้งแต่ต้นเพราะจำนวนการผลิตเยอะมาก โอเคเนาะ ต่อไปน้องเขาคงจะเลือกว่าเหรียญเด็ดๆของท่านเนี้ยมาค่อนข้างจะคุ้มก่อนนะเพื่อเอาเงินกำไรจากเหรียญเด็ดไปซื้อเหรียญของท่านโอเคไหมฮะชัดเจนเนาะอ่ะประมาณนั้น เดี๋ยวอันนี้เป็นหนึ่งบาท หนึ่งบาทอ่าหลังวัด รูปแบบพระเศียรใหญ่นะฮะอ่ะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอ่ะเหรียญนี้ก็ถามน้องแอดมินเขาดูเอาแล้วกันนะอ่าถ้ามีคนยังเล่นหาอยู่กับป่าก็เดี๋ยวน้องเขาก็คงจะรับช่วยนะนะท่านผู้ชมโอเคเนาะ นี่แหละท่านผู้ชมฮะรับซื้อเหรียญราคาที่ค่อนข้าง อืมราคาไม่สูงไงฮะนะที่พบเจอได้ง่ายมากๆก็ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆระดับประเทศไทยเนี่ยเขาจะไม่ซื้อนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยนะเขาจะไม่ซื้อ อย่างช่องเราก็พอประปรายอยู่บ้างอะไรประมาณนั้น เป็นเหรียญที่ขายออกยากมากครับแบ่งปันยากมากโอเคเนาะอ่ะจบจาก กล่องแรกเดี๋ยวเรามาดูกล่องสองเลยท่านผู้ชมเนาะเรามาดูกล่องที่สองกันเลยอ่ะ ฉะนั้นใครอยากขายเหรียญที่ ที่ปปารับซื้อเป็นหลักก็ลองลองติดตามดูนะฮะเพราะว่าเหรียญเหรียญไม่เป็นหลักเลยเนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ยมาถึงสามยี่ห้อเลยท่านผู้ชมนะเนี่ยมาถึงสามยี่ห้อเลยถ้ากบเกินราคาแล้วเนี่ยปอปาต้องขายตรงนี้เพื่อเอากำไรจากตรงนี้ไปกบเกลื่อนกบเกลื่อนเหรียญตรงนี้พูดไปพูดมาเพี้ยนนะท่านผู้ชมนะฉะนั้นก็ ต่อไปต้องน่าจะมีกฎถึงว่าเหรียญหลักๆส่งมามากๆจริงๆเหรียญนี้ถึงจะตามหลังมาได้ นะท่านผู้ชมเพราะว่าผลิตมาต้องโอ้โหค่อนพันล้านเหรียญเนี่ยท่านผู้ชม ก็ ก็น่าเห็นใจช่องทาง YouTube ต่างๆเช่นเดียวกันเนาะฉะนั้นก็ถ้าปอปายุติการรับซื้อบ้างก็อย่ากดปอปานะฮะเพราะว่า อย่างที่ปอปาบอกข้างต้นฮะเราคุยกันเข้าใจง่ายๆนะฮะเอาง่ายๆสบายใจดีเนาะอ่ะ ปอปาต่อไปน้องเขาถ้าเกิดน้องเขาไม่รับก็อย่าเพิ่งโกรธน้องเขานะฮะ น้องเขาจะต้องดูว่าเหรียญหลักท่านมีกำไรพอที่ไปไปไปกบเกลื่อนตัวนี้ได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะอันนี้ออกจากปากปอปาแล้วนะฮะเพราะที่ผ่านมานะอย่างที่ปอปาบอกส่งส่งเหรียญสี่หนึ่งอ่าสำคัญมาหนึ่งเหรียญห้าเหรียญนะแต่ตัวนี้ขอติดมายี่สิบสามสิบเหรียญก็เท่ากับว่าปอปาต้องมาขายเหรียญของท่านเหรียญเนี่ยเอาเงินให้ท่านยกตัวอย่างนะไม่ใช่เจ้านี้นะ เอาเงินขายเหรียญเหรียญหลักๆได้กำไรแล้วก็ไปซื้อเหรียญของท่านตรงนี้แล้วก็ขายออกไม่ได้ฉะนั้นเหรียญหลักๆทุกชนิดราคาต้องมาเยอะๆพอที่กำไรกำไรปอปาได้แล้วเหลือเหลือแล้วนะค่อยจะไปซื้อเหรียญเหรียญนั้นได้โอเคเนาะตามนั้นเนาะ เข้าใจปอปาเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูเจ้านี้ส่งอะไรมาเอ่ยนะฮะอ่าอันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะเป็นการกระแทกธรรมดานะอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นเบาๆนะ จะเป็นเบาๆนะ ต่อไปก็บอกลูกค้านะเดี๋ยวน้องแอดมินก็เช็คด้วยว่าถ้าเหรียญหลักๆเข้ามาไม่เยอะนะบวกลบคูณหารราคาหลังจากเราขายแล้วกำไรได้เท่าไหร่ ถ้าตัวนี้ มากเกินกำไรเจ้านั้นส่งเนี่ยมาก็คือเจ้านั้นก็ยุติไว้ก่อนบอกเขาตรงๆบอกคุณปาปาบอกมาแบบนี้นะเพราะว่าปาปาก็ต้องใช้ต้นทุนเหมือนกันนะใช้ต้นทุนฉะนั้นก็ตัวนี้ถ้ายุติได้ยุติเลยใครเขาคงไม่มีปัญหาอะไรกับลูกค้าเขาคงเข้าใจดีอยู่แล้วแหละเพราะเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะมากนักสะสมไม่นิยมเล่นหา เพราะติดเข้ามาทุกครั้งเลยใช่ไหมเจ้าละห้าสิบเหรียญสามสิบเหรียญวันนี้มีเป็นพันๆเหรียญแล้วมันจะไปส่งให้ใคร <laughs> เยอะมากท่านผู้ชมนี่แหละการรับรับรับอ่าช่วยรับนะฮะการช่วยรับก็เกิดปัญหาตามหลังมาเหมือนกัน แต่ที่จริงถ้ามีเหรียญหลักๆมาเยอะๆก็ไม่เป็นไรนะเนาะ ที่ผ่านมานี่อะไรเอ่ยฮะ นี่อะไรกันเอ่ย
เป็น
ฮะอะไรกันเอ่ย อ๋อ สองเหรียญนี้ใช่ไหมอ่ามีอยู่กี่เหรียญเนี่ยสามใช่ไหม
ค่ะ
อ่ายังไม่หมดท่านผู้ชมอ่ะ เจ้านี้ส่งเหรียญมาสามเหรียญฮะนะสามเหรียญก็เป็นอ่ะเดี๋ยวช่วยส่องกล้องนิดนึงนะ อ่านี้เหรียญแท้ฮะ เหรียญแท้ฮะ นี่ท่านผู้ชมเป็นเหรียญ บาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินฮะแบบไม่มีรศนะแบบนี้ไม่มีรศ ที่ราคายังไม่สูงนักนะฮะอ่ะราคายังไม่สูงนักเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาหลายปีด้วยกันตั้งแต่รศสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็มาสิ้นสุดที่รศสองพันห้าร้อยสิบเก้าระยะเวลาก็ยี่สิบกว่าปีได้มั้งใช่ไหมฉะนั้น ผลิตออกมาเวลาที่อยู่ในระบบในยี่สิบกว่าปีจำนวนการผลิตค่อนข้างจะมาก แต่ก็ไม่ชัดเจนเรื่องจำนวนฮะแต่ปัจจุบันวันนี้ส่วนใหญ่นักสะสมนี่มีกันมีกันเกือบทุกคนนะนะเราจะเห็นกันมากๆครับมี มีมีชาวคอมเมนต์นะ <laughs> มาบอกเปล่าๆว่ารับซื้อถูกจังวะอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ผลิตออกมาเยอะนี่ท่านผู้ชมเนาะเออท่านผลิตออกมาเยอะเปล่าๆก็จะซื้อราคาแพงยังไงแล้วก็สภาพเหรียญอีกนะโอเคเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะเนาะ ก็ถ้าถ้าราคาถูกเราก็เก็บไว้ก่อนนะฮะนะเก็บไว้ก่อนเนาะไม่เป็นไรปอปานะมีที่ซื้อเยอะปอปามีของขายเยอะยังไม่ขายใครที่ยังขายไม่ได้ก็ไม่ขายนะฮะไม่เป็นไรเนาะเนี่ย เขาคนที่ส่งมาเขารู้ฮะว่าผลิตออกมาเยอะอะราคาก็สมเหตุสมผลนะราคาก็เริ่มจากสี่ร้อย ห้าร้อยจะสวยหน่อยก็หกร้อย เจ็ดร้อยก็ว่ากันไปฮะเหรียญที่ไม่ล้างเหรียญที่มีเครื่องราชชัดเจนอะไรประมาณนั้นก็ ก็ไปตามราคาท่านผู้ชมฮะ ถ้าสวยสุดไม่ต้องกลัวหรอกครับมีร้านดังๆแห่งประเทศไทยเขารอรับซื้ออยู่อยู่แล้วนะฮะนะถ้าไม่ล้างเลยเลยเลยเนี่ยมีร้านใหญ่ๆเขารับซื้ออยู่แล้วเดี๋ยวอนาคตปะปาก็รับเหมือนกันนะโอเคเนาะคลิปนี้ปะปามาเปิดกล่องรับเหรียญฮะเจ้าเจ้าที่สองส่งเหรียญอ่าใครที่มีนะฮะแบบนี้นะอันนี้ก็ตรวจสอบใครมีเยอะๆก็ลองส่งมาดูนะถ้ามั่นใจปะปาตรวจสอบสำหรับเหรียญห้าบาทก็เก้าเหลี่ยมอ่ะอันนี้ก็บาทหนึ่งร้อยห้าตาแผ่นดินนะถ้าแบบมีรศก็จะราคาสูงกว่านี้นิดนึงประมาณนั้นตามรศที่หายากโอเคเนาะใครที่มีนะฮะ แล้วก็เป็นเหรียญที่อ่ะ fc ส่งมาอ่ะจากเขตพระรามสองก็ประมาณนี้นะฮะเนาะอ่ะ
อันเนี้ยที่คุยกันไว้นะคุยกันไว้แค่นี้อันนี้ไม่ได้คุยแต่คุณก็ส่งมาเองนะคะเนี่ยเห็นไหมรายการที่ที่แอดมินเขียนเนี่ยไม่ได้เขียนนี่นะ
อ่า ใช่ไหม อ๋อ อ่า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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวปอปาจะต้องทำงานหนักนิดนึง
ใช่เนี่ยเขียนมาให้แล้วก็บอกเขาจะส่งมาหมดเลย
ใช่เพราะว่า แอดมินรู้สึกจะรับงานยังไงเนี่ยรับงานเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะนี่ทุกเจ้าเลยใช่ไหมขอเขาขอติดมาใช่ไหม
แอดมินไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่
ติดโดยไม่ได้บอกไงถ้าส่งเหรียญมาก่อน
ใช่ติด คือส่งภาพมาแต่แอดมินไม่ได้ประเมินราคา
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวต่อไปปอปาขอนิดนึงกับ fc ทุกท่านเลยนะฮะเพราะว่าปอปาเจอปัญหาหนักนิดนึงเพราะปอปาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะพูดอะไรที่ค่อนข้างจะรุนแรงนิดนะฮะ คือลูกค้าส่งมาระยะหลายเดือนนะส่งเหรียญหลักๆมาอันนี้ไม่ใช่เจ้านี้ปอปาขอพูดภาพรวมให้นะฮะ ส่งเหรียญหลักๆที่ตกลงราคากันมาอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะฮะ โอเคตกลงจำนวนเหรียญเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าลูกค้าส่วนใหญ่ fc ช่องป.ปาทำยังไงฮะ ติดเหรียญอย่างนี้มาท่านผู้ชมติดเหรียญอย่างนี้มาคนละห้าสิบเหรียญอย่างละห้าสิบเหรียญแต่ไม่บอก แต่ไม่บอกครับท่านผู้ชม เหรียญมาถึงแล้วพอน้องแอดมินไลน์ถามก็บอกว่าผมติดไปแล้วแต่จะให้ใช่ไหมฮะ นะอะไรเงี้ยคือครั้งหน้า ป.ปาพูดจากคลิปนี้เป็นเป็นหลักเลยนะถ้าอ่าถ้าถ้าส่งมาก่อนนะส่งมาพร้อมเหรียญหลักๆนะฮะเดี๋ยวน้องเขาจะรับเองอย่างนี้เท่ากับว่าบีบบังคับกันนิดหนึ่งทุกทุกท่านที่ผ่านมาป.ปาไม่พูดถึงเจ้านี้นะฮะคือป.ปาเจอมาตลอดแล้วถามน้องแอดมินก็ค่อนข้างจะมีปัญหาน้องเองเขาพูดไม่ออกเอางี้
ตีราคาตามหน้าเหรียญนะคะบาทหนึ่ง
ต่อไปถ้าท่านส่งเหรียญหลักมาแล้วตกลงตกลงจำนวนเหรียญกันเรียบร้อยราคาเรียบร้อยแล้วเหรียญแบบนี้ตามหลังมาโดยไม่บอกกล่าวนะป.ปาจะหักเงินค่าขายเหรียญตรงนี้เพื่อ
ส่งคืน
เป็นส่งเหรียญแบบนี้กลับไปถ้าท่านไม่บอกล่วงหน้าฉะนั้นท่านจะส่งเหรียญอย่างนี้มาให้บอกล่วงหน้าทุกท่านนะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุด ดีไหมฮะเพราะป.ปาเจอปัญหาตรงนี้เหมือนกับว่าบีบบังคับให้ป.ปารับซื้อเหรียญที่ไปขายที่อื่นไม่ได้แล้ว อันนี้ฟังป.ปาให้ดีนะฮะป.ปาเนี่ยไม่จำเป็นป.ปาจะไม่พูดให้เสียน้ำใจแต่ป.ปาเจอมาราวสักสองเดือนเต็ม สองเดือนเต็มๆนะป.ปาต้องแบกรับต้นทุน คือส่งมาแบบไม่บอกแต่อย่างเงี้ยบอกท่านผู้ชมแล้วอย่างนี้ตามหลังมาไม่บอก โอเคไหมฮะแล้วก็มามาพอน้องแอดมินไลน์ไปถามของของถึงแล้วเนี่ยครั้นเราจะตีของกลับหมดเราก็ถือว่า ถือว่าคนเราฮะไม่อยากจะเสียความรู้สึกถ้าไม่อยากป.ปาเสียความรู้สึกก็กรุณาส่งเหรียญอย่างนี้มาแล้วบอกมาพร้อมแบบนี้นะฮะถ้าส่งมาโดยไม่บอกป.ปาจะหักเงินตรงนี้นะฮะหักเงินตรงเหรียญเด็ดๆแล้วก็ส่งเหรียญแบบนี้คืนให้ท่าน ป.ปาพูดถึงภาพรวมแล้วนะฮะวันนี้ชัดเจนเนาะโอเคไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ